สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อจากที่นุ้ยเคยไปปฏิบัติที่วัดสนามในอะนะคะนุ้ยก็เห็นพระอาจารย์โหน่งเนาะตอนนั้นยังเป็นพระอยู่อะค่ะแล้วก็เพิ่งสึกใช่ไหมคะค่ะ
อืม อ่าอืม ครับ ใช่ครับ
สาเหตุที่ตอนนั้นสึกนี่เพราะอะไรนะคะ
เพราะเหตุว่า คือ ภรรยานะครับมัน
ค่ะ
เริ่มต้นนะคือทีแรกที่ สาเหตุจริงๆก็คือเป็นแขนขาอ่อนแรงนะแต่ว่าสัก
มีอาการอยู่แล้วเหรอคะ
ก็อาจจะมีอาการมาบ้างแต่ว่าเราก็ไม่ได้ สังเกตหรือว่าไม่ไม่คิดว่ามันจะเป็นถึงขนาดแขนขาอ่อนแรง
ค่ะ
เป็นสโตรกนะครับ
ค่ะ
คือก็พากันไปปฏิบัติธรรมที่ปามนานะของอาจารย์ไทย จังหวัดเลยนะครับ
อืม
ก็ พอเป็นเนี่ยเริ่มเป็นเนี่ยคือเป็นวันที่ยี่สิบเก้า
อืมค่ะ
วันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยก็เข้าโรงพยาบาลด่านซ้ายนะด่านซ้ายก็ หมอก็คงให้ยาเขาแอดมิทเสร็จแล้วให้ยาให้อะไรก็ ก็กลับมานะ ซึ่งซึ่งในขณะที่เป็นเนี่ย พาไปปฏิบัติธรรมด้วยกันตอนนี้ยังไม่ได้ลาสิกขายังเป็นพระอยู่
ค่ะ
ก็ไปเดินจงกรมเนี่ย ก็รู้ข่าวแล้วว่าไม่สบายเข้าแอดมิด
อืม
ก็เห็นผลของสภาวะของของจิตใจตัวเองเลยนะว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ทำไมรู้เรารู้สึกไม่ไม่วิตกกังวลในเรื่องของ คนที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดคือว่าสีกานะ พระก็เรียกว่าสีกากัลยาเก่าของเราเนี่ย ป่วยไข้ถึงขนาดเข้าแอดมิดแต่ว่าความกังวลที่อยู่ในจิตใจเนี่ย ไม่มีนะ
ค่ะ
ก็ยังเดินจงกรมปกติ ปฏิบัติเข้ม ยังเดินปกติอะไรได้ ทีนี้พอเข้าโรงพยาบาลมาสองวัน สองวันแล้วก็ ออกมา ก็ยังเห็นเขามาเดินจงกรมอยู่
ก็ยังเดินได้อยู่
ยังเดินอยู่
ค่ะ
ผมก็ยังเดินจงกรมกันก็ฝนตกก็ยังตากฝนนะผมก็ตากฝน
ค่ะ
แกแม่แม่พีภัยที่อยู่ที่วัดสนามในเนี่ยเดินจงกรมใกล้ๆกันมองเห็นด้วยกัน อืม ก็ ทำให้เราได้เห็นสภาพจิตใจในขณะนั้นเนี่ยเหมือนว่าเราเจอของจริงนะ
ค่ะ
เพราะเหตุการณ์ที่มันมาเนี่ยมันเหมือนบทเรียนที่เรา อยู่ๆมันไม่มีสคริปต์นะ
ค่ะ
มันไม่มีมาบอกว่าจะเป็นอย่างนี้ปุ๊บแต่นี้เมื่อคนใกล้ตัวเราที่สุดเนี่ยเป็นเนี่ย มันก็เลยเป็นบททดสอบว่าที่เราฝึกมาทั้งหมดตลอดสิบปีเนี่ย
ค่ะ
ในแนวทางของหลวงพ่อเทียนเนี่ยไม่ถึงสิบปีหรอก อัดแนวอื่นไปด้วยแต่หลวงพ่อเทียนประมาณห้าหรือหกปี ทำให้เราได้รู้ว่าอ๋อวิธีการฝึกของหลวงพ่อเทียนเนี่ย มันทำให้เราได้เห็น ผลในเรื่องของการเห็นจิตใจของตนเองว่า เรายังมีความวิตกกังวลในเรื่องต่างๆที่เข้ามากระทบไหม อันนี้เท่ากับว่าเราเห็นผลเลยว่าอ๋อสรุปแล้วก็คือว่า เราได้เข้าใจวิธีการฝึก เห็นผล พอเราฝึกมาแล้วเราเห็นผลเราเรื่องอ๋อที่เราฝึกมาแสดงเราฝึกมาถูกต้องแล้ว อันนี้ หลังจาก ที่เขากลับมาเดินได้แล้ว ประมาณสองวันนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นรอบแรกนะครับ
ค่ะ
ก็มี กะว่าเดี๋ยวพอเสร็จคอร์สประมาณวันที่สองซึ่งจะมีการ ทอดกฐิน พอวันที่สองก็เริ่มมีอาการเป็นอีก ก็ไม่ทอดกฐินก็กลับ กลับมาว่าจะมารักษาตัวที่กรุงเทพ พอดีไปมีอาการที่ โรงพยาบาลพิษณุโลก
อืมระหว่างเดินทาง
ก็เลย ระหว่างเดินทางถามว่าเป็นไง
ค่ะ
คนไข้ก็บอกว่ามือมันอ่อนแรงไม่มีแรงก็เลยพา
อืม
เข้าโรงพยาบาลท้ายสุดเนี่ยคือคือไปอยู่ที่โรงพยาบาลพิษณุโลก
ค่ะ
ไอ้พุทธ พระพุทธชินราช
โรงแรมโรงพยาบาลพุทธชินราช
พุทธชินราชที่พิษณุโลกก็อยู่ที่นั่นรักษาตัวประมาณ อยู่เจ็ดวัน เจ็ดวันในขณะนั้นผมก็ยังบวชอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ก็เที่ยวไปเที่ยวมาไปพักที่วัดใหญ่
อ๋อ
วัดใหญ่ก็วัดพุทธชินราชเหมือนกันถึงแม้จะมีวัดใหญ่เป็นวัดอารามหลวง
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็มีโอกาสดีได้ไปเจอพระอาจารย์รูปหนึ่งท่าน อนุเคราะห์ให้ให้พี่อยู่ที่อาศัยในการพัก
ค่ะ
ก็เที่ยวไปเที่ยวมาในการดูแล เจ็ดวันนะครับทีนี้พอกลับมาปุ๊บเนี่ยกลับมาก็มาพักอยู่ที่ที่บ้าน ก็พิจารณาแล้วเนี่ย ว่าการที่เรายังอยู่ในสมณเพศอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วไปดูแลเขาเนี่ยผมก็มองว่าเอ๊ะ มันจะเป็นการเสื่อมเสียมากกว่าได้
ค่ะ
นะท้ายสุดแล้วก็ ครูบาอาจารย์แล้วก็เจ้าวาดที่พัก ที่วัดสนามในอยู่แล้วก็ ญาติโยมทั้งหลายก็ พากันไปเยี่ยมอะไรแล้วก็เห็นสมควรว่า เออให้อนุญาตให้ หมายถึงว่าท่านก็ส่งอนุเคราะห์ว่า ให้เรากลับไป เหมือนราชสิกขาแล้วกลับไปดูแลท่านได้
ค่ะ
แต่ว่าครั้งเนี้ย สมัยที่เดิมทีที่ตั้งใจบวชมาเนี่ยก็เกิดจากตัณหาที่เราต้องการที่จะบวช
ค่ะ
มันเป็นความอยากที่เราต้องการบวชคือพ้นทุกข์
ค่ะ
แต่ครั้งเนี้ย ตลอดระยะเวลาที่ที่บวชมาเป็นสิบปีเนี่ย ก็มีตัณหามีความอยากที่จะต้องต้องการสึกเหมือนกันนะ
ค่ะ
แต่ก็ต่อสู้มาตลอด เพราะเป็นเรื่องนักสู้เราไม่ยอมแพ้
ค่ะ
เหมือนว่าครั้งหนึ่งที่เคยพูดไว้หลายครั้งว่าเราเนี่ยเป็นลูกของพระพุทธเจ้าสมัยที่บวชอยู่นะ
ค่ะ
สิ่งสิ่งนี้ทำให้เราให้ผมเนี่ยดำรงสมณเพศในเรื่องของการเป็นภิกษุมาตลอดสิบพรรษาสิบเอ็ด สิบเอ็ดพรรษา ต่อสู้ความอยากสึกเนี่ย
ค่ะ
หลวงพ่อเทียนแนวทางหลวงพ่อเทียน
มันก็คือ อยากหายอยากอยากหายอยากหายไปอะไรอย่างนี้
ครับ คือทีแรกเราอยากบวชเพราะต้องการพ้นทุกข์
ค่ะ
พอบวชมาแล้วมันมีความอยากเหมือนกันอยากสึก
ค่ะ
แต่ก็ต่อสู้ไง
ค่ะ
อันที่สองตัวตัวอยากสึกเนี่ย
ค่ะ
ต่อสู้มาตลอดหลายปีมาก ครับถ้าแนวทางหลวงพ่อเทียนประมาณหกปีเนี่ยห้าถึงหกปี ประมาณหกปีนะ
ห้าหกปีนี้คือที่วัดสนามใน
มาทางอื่นด้วยครับเดิมทีเนี่ยก็ผมก็เหมือนไปปฏิบัติครั้งแรกก็คือของหลวงตาสุริยาที่
อ๋อ
จันไม้หอมนะครับ ที่ลำพูน ซึ่งปฏิบัติติดต่อกันมาเนี่ยสี่คอร์สติดต่อกัน ที่ลำพูนแล้วก็ไปที่สกลนครวัด ไทย
แต่ก็เป็นแนวของหลวงพ่อเทียนมาตลอด
ของหลวงพ่อเทียนทั้งหมดเลย
ค่ะค่ะ
ไปพังงาไปภูเก็ตอะไรเนี่ย ว่าตลอดที่ที่ปฏิบัติมาเนี่ยก็ต่อสู้กับความนึกความคิดต่างๆที่เป็นสภาวะแห่งทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจ ว่าเฮ้ยเราเป็นลูกพระเจ้าเราไม่ยอมแพ้นะตอนนั้นคือมีความอยากสึกมากแต่พอเลือกเป็นนักสู้ว่าเราเนี่ยนุ่งห่มผ้ากาสาวะแล้วสาวพักเนี่ยซึ่งเป็น
ค่ะ ค่ะ
เป็นหนึ่งคนทรงเป็นธงชัยของพุทธศาสนานะพูดถึงตามแนวทางของพุทธศาสนานะ
ค่ะ
แต่เราไม่ได้พูดถึงตามในของพระไตรปิฎกจะมีชื่ออย่างนี้อยู่หรือไม่มีนะอาจบางคนอาจจะบอกว่ามีแต่ธรรมของพระตถาคต
ค่ะ
นะก็แล้วแต่ว่าจะพูดสมมุติยังไงก็ได้แต่ท้ายสุดแล้วก็คือว่า ในขณะนั้นนะครับว่าจิตใจของผมเนี่ยว่าเรานี่เป็นลูกของพระพุทธเจ้านะ เราไม่ยอมแพ้เราเราจะต่อสู้กับสภาวะความนึกคิดตรงเนี้ย
ค่ะ
แต่พอมาในในเหตุการณ์ครั้งเนี้ย
ที่จะต้องเห็นภรรยาไม่สบายต้องดูแล
ใช่ การที่เขาเสียสละให้ผมเนี่ยสิบปีนะ ผมยกมือ ขอบคุณเขา ขอเข้ามา ขอบคุณ ว่าเขาได้เสียสละเป็นผู้ที่ เสียสละเป็นอยู่ผู้เบื้องหลังให้เราได้
ได้ปฏิบัติ
พาตัวเองมาบวชในพุทธศาสนาของไทยประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
เพื่อปฏิปฏิบัติให้ถึงความพ้นทุกข์ที่เราตั้งใจปรารถนาเขาเสียสละเป็นอย่างมากนะ
ค่ะ
ครอบครัวมีคนทำงานสองคนบัดนี้เหลือคนเดียวนะขณะนั้นนะครับในสิบปีที่แล้วเนี่ย เหลือคนเดียวก็เป็นความยากลำบากก็ก็ต้องต่อสู้กับสภาวะจิตใจที่อยู่คนเดียวเลี้ยงลูกไปในเรา
ค่ะ
ซึ่งนี่แหละคือเป็นผู้ที่มีคุณ
ค่ะ
ผมก็ถึงเวลาที่เขา เจ็บป่วยไข้เนี่ย
ค่ะ
ผมก็มีวิธีการอีกอย่างหนึ่งให้ถ้าเราสามารถเป็นประโยชน์กับผู้อื่น
ค่ะ
ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ ถึงยังไงธาตุขันธ์นี้มันก็ต้องแตกสลายไปแล้ว ผมก็ แต่ในขณะที่ ที่เกิดเหตุการณ์นี้ ทีแรกก็คือว่าเขาบอกว่าอย่าเพิ่งลาสิกขาเลย จิตใจก็ผมเฉยๆนะผมว่าเอาเดี๋ยวทำหน้าที่ดูแลกันแบบเป็นปกติอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมีมีเหตุอันควรว่าถ้าเราอยู่อย่างเงี้ยไปดูแลมันไม่เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าให้ลาสิกขาผมก็ท่านท่านให้ท่านให้ลาแล้วก็ลา
ค่ะ
ความอยากสึกในขณะนั้นนะ ไม่ไม่ได้เกิดขึ้นนะคือเหมือนว่าที่เราที่เราเปลี่ยนสภาพเนี่ยเพื่ออนุเคราะห์ญาติโยมที่เขามองเรา
อืม ค่ะ
แล้วเขาไม่เกิดอกุศลจิต ถ้าถ้าเราสวมถ้ายังสวมเครื่องแบบพระอยู่เนี่ย คนอื่นที่เขาเห็นดูแลภรรยาตนเนี่ย
กลัวอือหือ
ซึ่งไม่เหมาะไม่ควร
ค่ะค่ะ
ซึ่งเป็นสตรีเพศเนี่ยตามพระวินัยแล้วมันมันอาบัติในเรื่องของสังฆาทิเศษ
ค่ะ
ถึงเราจะไม่มีความกำหนัดก็ก็ก็อาบัติอยู่ดี
ค่ะ
ปาจิตตี สรุปแล้วก็คือมันเป็นผลเสีย เพราะว่าตอนนี้การที่เราจะกลับไปทำหน้าที่ที่ถูกที่ควรเนี่ย
ค่ะ
ก็เปลี่ยนเครื่องแบบจ้ะ
ค่ะ
วันหนึ่งเราออกรบเราก็ใส่เครื่องแบบนักรบ
ค่ะ
วันหนึ่ง เราจะทำหน้าที่ อีกแบบหนึ่งดูแลผู้ป่วยเราก็กลับไปสวมเครื่องแบบของหมออย่างเงี้ยของผู้ที่รักษาอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
นี่คือการทำหน้าที่ครับ
ค่ะค่ะ
หลวงพ่อพูดท่าท่านพูดดีนะคือธรรมะคือหน้าที่ผมเพิ่งมาเข้าใจว่าการเปลี่ยนตัวเองไปทำตามหน้าที่
ใช่ค่ะ
ที่เหมาะสม เปลี่ยนแค่เครื่องแบบนะครับรูปนามก็ยังคงเดิม
ค่ะ
แล้วก็กลับไปใช้สติที่มากขึ้น เราต้อง มีความสำเหมือนว่าเราต้องเพิ่มสติมากยิ่งขึ้น สิ่งใดที่เราไม่เคยได้ทำ ก็ไปทำอาหาร ไม่เคยทำต้องไปหัดทำ เคยทำมาบ้างแต่เราสิบตลอดสิบปีเนี่ยเราไม่ได้ทำพวกนั้นกลับไปทำกลับไป ทำงานเก็บแม่บ้านเนาะ ซักผ้า ถูบ้านล้างถ้วยล้างจานดูแลคนป่วยเป็นทั้ง ต้องเป็น นวดเป็นหมอนวดด้วยต้องศึกษา เป็นนักกายภาพไปในตัวต้องศึกษากันนี้พาไปหาหมอ
คือตอนนี้ถ้าถ้าให้สรุปอะค่ะว่า
อืม
ระหว่างที่เราเป็นสมณะเพศพระกับปัจจุบันเนี่ย ท่านรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงหรือว่าการปฏิบัติมัน เหมือนกันค่ะมีความแตกต่างยังไงคะ
มีความเปลี่ยนแปลงตรงที่ว่าเรา การบวชเป็นภิกษุเนี่ยญาติโยมที่เห็นจะมีความ เกรงใจในผ้าที่เราห่ม
ค่ะ
นี่ ไอ้เรื่องแรงกระทบเนี่ยจะน้อย
ค่ะ
แต่เวลาที่เรามาเป็นโยมแล้วเนี่ย ภาษาต่างๆเข้ามารูปแบบต่างๆพอใจไม่พอใจเขาเขาไม่ต้องเก็บอะไรในในเรื่องนั้นนะ
อ๋อ ค่ะ
แต่นี้เป็นบททดสอบครับ
ค่ะ
เป็นบททดสอบที่ว่าที่เราตลอดที่เราอยู่ในสมณเทศเนี่ยก็เหมือนว่า เป็นโรงเรียนฝึก
ค่ะ
แต่ขณะที่เราเรายังติดในความเป็นภิกษุไหม เรายังติดในเครื่องแบบไหม เราเหมือนเราออกมาในสนามรบจริงๆเรามาเห็นของจริง ความความละเอียดอ่อน ต่างๆมากขึ้นครับสำรวมระวังมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
สติสมาธิต้องมีมากขึ้นแบ่ง ความเวลาที่ทำสิ่งไหนต้องเด่นชัด ถ้าไม่ชัดสติไม่ชัดครับ
อืม
นั้นจะทำทุกอย่างต้องแบ่งเคยแบ่งงานกว้างๆ ตอนหลังเนี่ย แบ่งกว้างๆมันเหมือนโดดปุ๊บก็มาถึงนี่เลยแต่พอเวลาที่เราไปทำไปดูแลเนี่ย เราต้องแบ่งงานเป็นเป็นซอยซอยนี่การเจริญสติมันจะถี่ขึ้นถี่ขึ้นถี่ขึ้นในนั้นปุ๊บถึงนี่เลยฮะ
อืมอืมอืม อืม
แต่พอทำนี้มันถี่ขึ้นถี่ขึ้นสติเราจะถี่ขึ้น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  สมาธิสติ สติของเราจะมากขึ้นปัญญาเราก็มีมากขึ้นเพราะคิดอย่างตั้งใจ
อืมอืม
เห็นไหม การปฏิบัติคือตั้งใจคิดนะครับนี่คือตัวแปรที่สำคัญ
คือแสดงว่าตอนนี้ เอ่อการบวชเรียนของเราประสบการณ์ของเราพอเอามาใช้จริงกับปัจจุบันเนี่ยค่ะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันซอยยิบขึ้นด้วยความตั้งใจด้วยสติมากขึ้นกว่าตอนที่เป็นพระด้วยซ้ำ
ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับใช่แล้วเราก็มาเราก็จะมาเห็นข้อบกพร่องที่เรา
ใช่ไหมคะ
กลับมาอยู่ คือเหมือนว่าเรากลับมาที่เดิมนะครับสมัยหนึ่งเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วพอมาบวช
ค่ะ ค่ะ
มาฝึกจิตเราฝึกใจ
ค่ะ
เสร็จแล้ว พอเราลาสิกขาแล้วก็กลับไปอยู่ในสภาพเดิมของครอบครัวอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะค่ะ อ๋อโอเค
ใจของเราที่ถูกฝึกมาดีแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็นำไปใช้ในสภาวะจริงๆของการเป็นฆราวาส เนี่ยเราจะเห็นข้อบกพร่องของเรา เติมเต็มสิ่งที่เราขาดหายไปสำรวมระวังในสิ่งที่เราหายได้เห็นสิ่งที่เรายังขาดตกบกพร่องไปในขณะที่เราเป็นภิกษุเราจะไม่ได้เจอสิ่งพวกนี้ใช่ไหม
อืม
เพราะเยอะการเป็นภิกษุเนี่ยมันมีพระวินัยเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
บางสิ่งบางอย่างเราทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
แต่พอเราลาสิกขาแล้วเหมือนเราปลดพันธนาการซึ่ง ซึ่งเหมือนเราพระวินัยที่ล้อมเราอยู่เนี่ยเรากลับไปถือศีลห้านะครับเรากลับไปถือศีลห้า
ค่ะ
ซึ่งแคบลงมา แต่นัยยะนี้สำคัญมากนะครับ
ค่ะ
คือเวลาที่เรามีสติรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลานะศีลจะกี่ร้อยกี่พันข้อย่อมบริบูรณ์ครับ
ค่ะ
อันนี้คือสำคัญ ศีลร้อยพันข้อไม่สำคัญเท่ากับ
สติ
มีสติ ถ้ามีสติศีลจะบริบูรณ์ครับในขณะหนึ่งๆนะครับมันมีผลของขณะเพราะนั้นคือการปฏิบัติเมื่อมีสติต่อเนื่องเนี่ยศีลเราก็จะบริบูรณ์ไปด้วย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่กี่ร้อยกี่พันข้อก็แล้วแต่ ไม่ไม่กำหนดตามสมมุติ
อ๋อ
อืม
โอเค
ครับก็ประมาณนี้นะครับ
ก็ ก็ จากสรุปนะคะว่าสิ่งที่ ได้เรียนรู้ตลอดการเป็นพระภิกษุสงฆ์การปฏิบัติทำให้เราเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตปัจจุบันทำหน้าที่
ครับ อืม
ที่เรา ได้ ห่างหายไปจากครอบครัว
ใช่
ด้วย มิติที่ดีขึ้น
ครับ
ด้วยมิติที่ดีขึ้นพิจารณาละเอียดขึ้น
ครับ อืม
หรือว่าได้ประโยชน์เอามาใช้มากๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่เพราะว่าเหมือนว่าเดิมทีเรามีข้อมูลก็ข้อมูลเดียวว่า
ค่ะ
การที่จะพ้นทุกข์ได้ต้องพาตัวเองเข้ามาบวชใน วิถีพุทธอย่างนี้
ค่ะ
พาตัวเองเข้าป่า
ค่ะ
แล้วก็ละทิ้งครอบครัวซึ่งเราสร้างมา
ค่ะ
เราคิดว่าการละทิ้ง คือการที่เรา ทำตัวเองให้พ้นทุกข์แต่ไม่ใช่
ค่ะ
เรา
เรา
บกพร่องตรงหน้าที่ครับเพราะว่าบุคคลที่อยู่เบื้องหลังเราอ่ะเขายังเดินไม่ได้
อืม ค่ะค่ะ
นั้นวิธีการคิดที่เราคิดอย่างเงี้ย ในในบริบทแรกมันอาจจะถูกต้องสำหรับเราที่ว่าเราต้องการวิถีชีวิตมันเป็นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเราปฏิบัติไปเราเข้าใจว่า หน้าที่สำคัญที่สุด
อืม
ดังนั้นเราอยู่ตรงไหนก็ได้
ค่ะค่ะ
ขอให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแค่นั้นตรงนั้นแค่นั้นเอง
โอเคได้ ได้ค่ะ
ธรรมะคือคือแค่นี้
สุดยอดเลยนะคะ
ใช่ใช่ครับ
กราบขอบพระคุณค่ะ
สาธุครับ